อันนี้ถ่ายตอนจัดสวนนะคะ เอาดินลงแล้วก็ปลูกต้นไม้ประดับให้สวยงามให้เป็นระเบียบอีกทีหนึ่งนะคะ อันนี้จัดสวนครั้งแรกของ Poppy นะคะ I make garden beautiful there. I think I love that. I don't know what beautiful for everyone not. uh, I love that and I wanna show that. อันนี้ my idea. I take um เอาหินเกล็ดหรือหินภูเขาไฟลง แล้วก็จัดสวนแบบนี้ค่ะ ขี้เกียจตัดหญ้า ก็ประมาณนี้นะคะ ก็ดูค่ะ สวยงามก็ปลูกมีลิ้นมังกร แล้วก็ต้นลีลาวดี สวยงามค่ะ แล้วก็มีกวักมรกตก็ปลูกค่ะลีลาวดีสีชมพู ก็ปลูกตามภาษาขี้เกียจตัดค่ะเลยเอาหินภูเขาไฟลง ก็ประมาณนี้นะคะ อันนี้ต้นเขาเรียกสาลิกาลิ้นเงินลิ้นทอง เรียกประมาณนี้นะคะ อันนี้ลิ้นทองค่ะ ก็ปลูกประมาณนี้ ก็ประมาณนี้นะคะ ต้นนี้เหมือนโกสนเล็ก จะตายแหล่ไม่ตายแหล่ค่ะก็ปลูกประมาณนี้นะคะอืมอันนี้ต้นโกศลไม่รู้ว่าจะเกิดหรือเปล่าตัดยอดค่ะ ใบมันร่วง ก็ตัดยอดดูว่ามันจะเกิดไหม ก็ดูค่ะ จัดก็ประมาณนี้นะคะ เอาหินลงแล้วก็เป็นระเบียบอีกทีหนึ่งอ่าหินเกล็ดเอาหินเกล็ดลงปูไม่ได้ปูพลาสติกนะคะ เอาหินเกล็ดลงเลย ก็ประมาณนี้อันนี้เขาเรียกว่าต้นรวยไม่เลิกไม่รู้จะยังหรือเปล่า แม่ให้มานะคะ ประมาณนี้อันนี้ต้นก็ปลูกค่ะว่านว่านดอกไม้เวลาเป็นดอกดอกไม้สวยมากซ้อนกันค่ะ ก็ประมาณนี้ ต้นนี้สวยมาก อันนี้ต้นเขาเรียกว่าทองอุไรค่ะ ทองอุไรบิกกี้เมาส์สวยงามมากค่ะ กำลังออกดอกแตกสะพรั่งเลยต้นนี้ สวย จัดจัดสวนสไตล์ Poppy นะคะ สวยงามค่ะ ต้นนี้ชอบมาก ทองอุไรบิกกี้เมาส์สวยงามค่ะ ดอกกำลังออกตึมเลย สวย ว้าว อันนี้ต้นพุทธเอ่อต้น ต้นพุทธสุภโชคค่ะ สวยงามค่ะ เป็นพุ่มเล็กสวยงามค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ จัดสวนหญ้าเกิดขึ้นอยู่ค่ะ ตรงปุ่มนั้นก็จะถอนหญ้าออกอยู่ค่ะ สวยงามค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ อืม อันนี้ก็สวยค่ะ อันนี้สวยงามเหมือนกันค่ะ อันนี้ต้นอะไรไม่รู้ค่ะ ออกดอกสวยมาก ค่ะ ซื้อมาห้าสิบบาท สวยค่ะ อันนี้ต้นงาช้างเขาเรียกงาช้างค่ะ แม่ให้มาก็เลยปลูกว่ามันจะเกิดไหมดู ค่ะ ประมาณนี้นะคะ สวยค่ะ แล้วฝั่งข้างรั้วฝั่งนี้ ก็เอาหินเกล็ดลงหมดเลยค่ะ หินเกล็ดลงแล้วก็ปลูกต้น ลิ้นมังกรไว้เป็นแถวเลยค่ะ ฝั่งนี้ มันสวยแล้วก็คงทนค่ะ ดูแลไม่ยากค่ะ ประมาณนี้ค่ะ ก็ประมาณนี้ค่ะ สไตล์ Poppy ค่ะ ค่ะ see you everyone กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ คลิปนี้จัดสวนด้วย จัดสวนตัวเองด้วย Poppy จัดสวนด้วยตัวเอง เอาหินเกล็ดลง ก็สไตล์ง่ายๆ ก็สไตล์ง่ายๆ สไตล์ชาวสวนบ้านสวนค่ะ ก็สวยงามค่ะ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ Bye bye everyone. Have a good day everyone. Bye.